ไปเลยออกไง
ออกดิ
ออกไหมเฮ้ย
ไป
เขานอนเขานอนเขานอน
นั่นคนมาเรียบร้อยนะ
เขานอน
งูเอาผมเห็นนะ งูเอาควายมาส่งด้วย
ไปไป
มันหลับอยู่อาจารย์เดินผมเห็น
มีไหมมีคนมาไหม
ไม่มีนะไม่มีครับ
อ๋อนู่นมี
ฮะ
ควายมานี่ควาย
นึกว่ารถเหยียบ
ควาย
นึกว่ารถเหยียบ
มันนอนอยู่ไหน
นั่นน่ะลอย
ครับขดอยู่นั่นเลย
อยู่นั่นเลย
ไป
ไปไปไป
เฮ้ยพี่บ่าวอย่าเข้าอย่าเข้า
เราไปเถอะ
บอก
เดี๋ยวเขาก็หลบ
ไม่ บอกมอเตอร์ไซค์
มาเลยมาเลย
เฮ้ย
คนเดินอยู่เนี่ย
ออกมาดิ
วางรถมารถมา
คนน่ะนลมน่ะนลมน่ะ
ฟ้องวิ่งวิ่งวิ่ง
รถมารถมารถมา
เฮ้ยอย่าวิ่ง
รถมาอย่าเพิ่ง
ออกนี่ว้าว ว้าว
เอา
เฮ้ยว้าวนี่ ผู้พันออก
ผู้พันรถ
งูเห่า
ว้าว อย่าก้าวไปทางลง
โอ้อันตรายมาก
ออกมาว้าว
มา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 
รถยนต์
นั่นว้าวอยู่นั่น
มาเร็วเร็ว
ยมลบรถ
มา
รู้ว่าใครเดินไม่เห็นนะคนนะผมเห็น